สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้พี่สาวตุ้มก็มาไลฟ์มาทำคลิปนอกสถานที่นะคะ ซึ่งเป็นยังเป็น museum อยู่นะ ก็แค่หันมุมให้พวกเราได้เห็นนะคะ พี่สาวตุ้มจะมาพูดการทำงานของพี่สาวตุ้มนะคะ ว่าการทำงานของพี่สาวตุ้มเนี่ย คืออาทิตย์ที่ผ่านมาพี่สาวตุ้มมีอาการช็อกนิดหน่อย ช็อกเพราะอะไร ช็อกบ่อยมากเลยช่วงนี้นะคะ ช็อกก็คือพี่สาวตุ้มเจออ่าฝรั่ง <laughs> ฝรั่ง ฝรั่งฆ่าลูกตัวเองใส่ถุงนะ พี่สาวตุ้มก็เสียใจที่ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ เห็นเต็มตา จะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าที่พี่สาวตุ้มเห็น ไม่เห็นฝรั่งทำอะค่ะ แต่ว่าเห็นเห็นเห็นที่มันอยู่ในถุงแล้วนะคะอ่ายังไม่ตายเสียทีเดียวนะ เพราะว่ามันยังอุ่นๆอยู่ <laughs> อยากจะบอกว่าทำไมถึงบอกว่าฝรั่งฆ่าลูกตัวเอง เอาเป็นว่าตอนที่เขาเช็คอินนะคะ ตอนที่เขาเช็คอินเนี่ยเขาเช็คอินคนเดียวนะ ในใบเช็คอินของเขาเขาเช็คอินคนเดียวเป็นผู้ชายนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพี่สาวตุ้มไม่มั่นใจว่าตกกลางคืนเนี่ยเขาจะไปได้ผู้หญิงมาจากไหนนะ <laughs> เขาจะไปได้ผู้หญิงมาจากไหนพี่สาวตุ้มไม่ทราบ แล้วก็เอามาเอามาค้างด้วยนะ เอามาค้างด้วยทีนี้น่ะให้เดาน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรผู้หญิงตามสายอะนะคะ ที่เป็นผู้หญิงอ่า escort girl หรือเปล่าที่เขาเรียกอย่างนั้นนะพี่สาวตุ้มไม่เห็นผู้หญิงไม่มีใครเห็นผู้หญิง reception นี้พี่สาวตุ้มไม่ได้ถามนะ ทีนี้เนี่ยก็ ตื่นเช้ามาพี่สาวตุ้มเข้างานแปดโมงนะ ประมาณแปดโมงครึ่งพี่สาวตุ้มก็ไปเข้าทำงานเนาะที่นอนนี่แบบ ที่นอนนี่แบบเหมือนกับเวทีต่อยมวยอะ่ะ เหมือนเวทีชกมวย เหมือนเวทีอะไรก็ไม่ทราบ มันมันมันวุ่นวายอ่ะ มันมันผ้าห่มผ้าหมอนแตกกระจายอะนะคะ พี่สาวตุ้มก็โอ้มันต่อสู้อะไรกันนักหนานะพอพอรื้อที่นอนรื้อผ้าห่มออกมาเท่านั้นแหละนะคะ บนเตียงนี่ไม่ต้องบรรยายนะคะ น้ำอะไรต่อมีน้ำอะไรแตกกระจายไปหมดเลยนะ มันคล้ายน้ำมันมันไม่ใช่เลือด มันไม่ใช่เลือดสดๆเสียทีเดียวนะมันเป็นคล้ายกับว่าเอ่อไม่ทราบว่าผู้ชายจะทราบหรือเปล่านะ มันเป็นน้ำคล้ายกับว่าผู้หญิง ใกล้จะหมดรอบเดือนเป็นวันสุดท้ายสุดท้ายแล้วนะเลือดมันจะไม่ไม่ไม่ข้นมากมันไม่ใช่เลือดข้นมันเป็นเลือดเหมือนน้ำน้ำล้างปลาน้ำล้างเลือดน้ำล้างเนื้ออะไรอย่างนั้นนะคะ ทีนี้ก็โอเคเสร็จสับรื้อที่นอนหมอนมุ้งออกไป พี่สาวตุ้มต้องเอาที่นอนเอาต้องเอาผ้าผ้า ผ้ากันเปื้อนของเตียงนะคะไปซักเพราะว่ามันไม่ได้มันกลิ่นกลิ่นกลิ่นคละกลิ่นมัน กลิ่นมันคาวมากอ่ะเอาตรงเอาอย่างนี้ตรงๆ พอไปดูขยะในห้องน้ำนะคะ พี่สาวตุ้ม <laughs> ถึงได้บอกว่าฝรั่ง ฆ่าลูกใส่ถุง ก็คือในถุง ถุงก็คือถุงปลอกอนามัยนะคะปลอกอนามัยที่ผู้ชาย ใช้สวมใส่เวลามีเพศสัมพันธ์นะคะ ในนั้นน่ะ กล่องหนึ่งอ่ะมันจะมีสามปลอกใช่ไหมในกล่อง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 อ่า กล่องหนึ่งของ ของ ถุงยางอนามัยอะนะคะมันจะมีอยู่สามถุงยางอนามัยทีนี้มันจะมีในในในขยะสองกล่อง <laughs> สองกล่องมันก็จะเป็นหกใช่ไหมคะ ทีเนี้ยน่ะหกพี่สาวตุ้มก็งึดงึดหลายงึดงงมากงงแบบอะไรอ่ะมันทำไมจะใช้เยอะจังนะ ก็คือสงสัยว่าผู้ชายก็อาจจะเป็นเกย์แล้วก็สวมถุงยางทั้งสองคนหรือเปล่า นะ ส่วนอันที่สองก็คือผู้ชายคนเดียว ใช้สาใช้หก ปลอกอนามัย ซึ่งพี่สาวตุ้มก็จะเป็นคนสังเกตนะ ก็สวมถุงมือนะคะพี่สาวตุ้มก็ไปหยิบ ถุงปลอกอนามัยนะคะขึ้นมาแต่ละถุงนี่มีน้ำเกือบจะ เยอะอยู่นะเยอะปริมาณคือปริมาณ การมีเพศสัมพันธ์หนึ่งครั้ง น้ำ อสุจิก็จะออกมาปริมาณหนึ่งนะถ้าครั้งแรกนานเลยไม่ได้ทำก็จะเยอะหน่อยนะขออภัยที่อาจจะพูดลามกหรือเปล่า <laughs> แต่พูดเรื่องจริงอะพูดพูดตามที่พี่สาวตุ้มเห็นนะถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาพูดภาษาอีสานนี่สิคักกว่านี้นะคะแต่พี่สาวตุ้มขอพูดอธิบายเป็นภาษาไทยเป็นภาษากลางนะคะ ก็คือการร่วมเพศครั้งแรกถ้าเกิดผ่านการไม่ได้ร่วมมา ชั่วระยะหนึ่งเนี่ย ก็จะ มีปริมาณเยอะแล้วก็ข้นนะคะความเข้มข้นของน้ำทีนี้มันก็มีอันหลังๆมามันก็จะลดหลั่นกันลงมานะคะมันมีอยู่หกปลอกพี่สาวตุ้มก็เลยสงสัยว่าเป็นผู้ชายสองคนหรือเปล่าใช้คนละสาม หรือว่าเป็นผู้ชายกับผู้หญิง ทีนี้ดูขยะชิ้นต่อไปมันจะมี ยาไวอากรา เขาจะทานยาไวอากราไปสี่เม็ดคือ คือมันจะมีสองเม็ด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 นะคะมันจะมีสองรูมันจะมีสี่รูพี่สาวตุ้มก็เลย ก็เลยหัวเราะกับเพื่อนร่วมงานนะคะว่าโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือที่พี่สาวตุ้มจะเล่าให้ฟังว่าพี่สาวตุ้มเห็นฝรั่ง ฆ่าลูกตัวเองใส่ถุง <laughs> ก็คืออันนี้แหละค่ะ นะคะ ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังจริงอยากจะเล่าเป็นภาษาอีสานแต่ว่ามัน ก็เลยเล่าเป็นภาษาไทยนะคะฝากพี่สาวตุ้มมีมีเยอะมากนะที่การทำงานแล้วก็เจอนั่นเจอนี่บ่อยๆเนี่ยนะคะก็ยังไงก็จะมาเล่าให้ฟังวันหลังฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือเนี่ยแหละฝรั่งฆ่าลูกใส่ถุง <laughs> ก็คือมีน้ำอสุจิอยู่ในถุงอนามัยนั่นเองนะคะ <laughs> ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็ อย่าลืมติดตามพี่สาวตุ้มบ้านตำแยด้วยนะคะ